นี่มากับเพื่อไทย ถ้าเลือกเพื่อไทยไม่ต้องใช้บัตรคนจน บัตรประชาชนใบเดียว รักษาได้ทุกโรงพยาบาลทั่วไทย ค่าแรงขั้นต่ำแน่นอน ภายในปี 70 จะได้วันละ 600 หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยประกาศได้ไม่กี่วัน ว่าค่าแรงจะได้วันละ 600 หน่อยแน่พรรคประวิตรประกาศ ว่าจะให้ 700 นี่ยังเหลือคอยประยุทธ์อีกตัวเดี๋ยวผมว่ามันมา 800 ครับ ไม่ใช่แข่งกันต่อราคาเงาะครับ พี่น้อง อย่าไปฟัง ไอ้พวกนั้นพูดแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบทำไม่ได้ก็ไม่ได้เห็นมีการชี้แจงอะไร ของเรานี่แน่ๆเป็นรัฐบาล 4 ปีภายในปี 70 ค่าแรงขั้นต่ำ 600